สบายดีทุกคนพามาบนกลางทางบ้านเฮาเป็นจังไหนมื้อนีเฮาสิไปอันนังทุกคนสิไปอันมันมีงานศุกอย่านนั่นใกล้ๆนี่มันฝันที่น้องก็เลยต้องไปอยู่เป็นหมูอันครอบครัวเขาครอบครัวที่มีคนเสียชีวิตเนี่ยทางบ้านเฮาเปนกานสามคนออ้หนอนอันนี้คือน้องสายแหม่ส่วนคูมาก,ก่อนคือลูกน้องสายเอ้ยน้องสาวพอล้านลูกนนองอ ไงกางทางยังบุก็ได้มีเมียชีวิตสดหลอเมื่อเ้าเมื่อบัรนแห้งเจ้าวยนะสูเอะกู้จิหย่างเมือทุกคนเมื่อบรรนแห้งสิอวยแห้งเปล้อยเลยทางเงอนอู้ไปเดินเนาะ กางชักเราเปเจ้าไปตายทางเขาในเมืองบานเขาแบบนี้เล้ทุกคน,นแล้วนี่แหละเขายากเขาในเมืองทางลำบากสุดๆจุบทองหมดแล้วตอนนี้อย่างแหล่นะโอ้โหทางบานเขากันสิบแบบนี้เล้ทุกคนมึงนครไปจไังใดวะ อันนี้คือทางบ้านเขาทางเขาในเมืองทางโคตรเปลือยเลยทุกคนทางเขาในเมืองบ้านเขากแบบนี้เดี๋ยกลางทางโคตรลำบากในยา้นี้โอ้โห อู blender, oh, oh, uh, ้ยไปทางไหนวะขันนัคอ่ายหยาง่อยยังสาษาสิหญ้าขนนักข่อยขี่รถเนี่ยคอยขี่จิบหอดน้ำเขาตอก bỏ ว่าตัวเหญ่อู้ มีแต่นั่งวัดสมแพงอ่ะแหละกันทั้งนีแหงลึกกางทางอ่ะจะไปตายทุกคนกางทางบานเฮาแบบนีด้น่น้ำฝนไปที่เกะลำบาดลำบากนะจังสิ้นแล้วเขาจงังไปยักเข้าในเมืองมันลำบาดลำบากอย่างโอ้ยแบบนี้สภาพทาง ทานเขาหยางเขายังที่ขานหยางแล้วอันนี้เด้อทางเฮาทางวอลแล้วก็ไป <laughs> <laughs> <c oughs> เออเป็นบวกแถวว่ะนี่แต่ว่าเขาบุติยนุงน่งทรงขานยาวมาผสมเนโอ้ยไปจากไหนอื <c oughs> โหดเปืือนเลยอันนี้คือจะเป็นหงเฮียนหมอต้นนะ <mm> ทุกคนหงเฮียนหงเฮียนหมอตน้นน้ำดูวันหงเฮียนอันกลุ่มบานเฮาจะเป็นหงเฮียนหมอตนอม้นโมแมนหมอปลายก็ม <mm> ีจัดเพาะหมอต้นจริงโอ้ยจุดถองว่แะแดดนนำกับบาทานัน <mm> ว <mm> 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 ้า นำดว่วช่วงนี้เขาปิดแต่ปิดอันห้งเยนคือว่าปิดเทม mấy ngày tôi thích nói phốt lại. cuando มือนละวานีอ <Cornell> นี oh, t t ่ความคันตีนแ่งเป็นตีหอตึขัวนี่นะจะเป็นตายาดมัคือจะมือน กำลังม,มืดขนมามืดไม่แห้งกิลมบาบเหื่อยมลยเห <laughs> มื่อแล้วครับรถในคาราโกซอนก็ยังเหมือ ขี่ลูกนาวมาเมื่อกี้จะพร้อมมือน มีกามาหอดแล้วทุกคนมุบาทเที่ยวจมะมามื่อนี้ เหม็นตะขี่กลางบมาฮอแล้วทุกคนปฏิบัติแวจะมาจริงเป็นลำบากมากนี่มาฮอแล้วทุกคนนี่สภาพ อันนี้คือหมู่บ้บานที่เราจะมาเมือนี้น่ะมีพี่หนองที่มีเสียเขากันเลยตองเออมาอยู่เป็นหมูเขาอัน,นสุกสลา,าสุกสลา,ากลุ่มน้ำดวนเดีย๋ยวพบกันในคลิปหน้าเดี๋ยวลวลาก็ไปวไัา